สวัสดีครับผมธนกรจากช่อง Thailandkit วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการถอดหัวจับดอกสว่านแท่นนะครับมาฝาก ก็มาดูวิธีที่1นะครับ
What we're going to do is
ก็เก็บวิดีโอจากคลิปต่างประเทศนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ท่อเหล็กหรือท่ออลูมิเนียมนะครับ
any soft metal.
ก็ดูตามวิดีโอนะครับ
Put that on there,
ใช้ค้อนตอกนะครับ
cap.
ก็ออกแรงทีเดียวนะครับ ให้มันหลุดออกมา
May or may not.
ก็เป็นวิธีที่1นะครับ วิธีที่2ก็ใช้ส้อมที่ใช้ถอดลูกหมากแบบนี้นะครับ วิธีการก็เสียบเข้าไปใน
They use a rubber base.
ร่องนะครับ ในร่องตรงนี้นะครับ ในช่องว่างตรงนี้ แล้วก็ใช้ค้อนตอกเหมือนกันนะครับ ก็ทีเดียวนะครับก็หลุด ก็ใช้กล่องรองแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ ใช้ประแจเสียบเข้าไปในช่องว่างนะครับ แล้วใช้ไขควงแบนเสียบเพิ่มเข้าไปแล้วก็ตอกค่อยๆตอกให้มันหลุดลงมาแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้เอากล่องรองนะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ต่อมาก็จะดู advance หน่อยนะครับ ก็ใช้เครื่องมือ2ตัวนะครับ แบบคล้ายๆกับส้อมนะครับ
Close.
ส้อมถอดลูกหมาก ก็ตอนนี้จะมีอยู่2ตัวน่าจะทำองศากันนะครับ
At the end of that,
พอประกบเข้าไปมันจะได้เป็นรูปเหลี่ยมแบบนี้
take the top
ก็ใช้ค้อนตอกนะครับ
do drop it.
เอาผ้ารองแบบนี้นะครับ เอาค้อนตอกมือจับแล้วค้อนตอกทีเดียว แบบนี้นะครับ ก็หัวจับดอกสว่านก็หลุดลงมาแบบนี้
Do one.
ก็ตอนนี้ก็สุดท้ายนะครับที่ผมคิดว่าเจ๋งนะครับ ข้อต่อเกลียวสตัดนะครับ กับน็อตยาวแบบนี้ แล้วก็ล็อกไว้นะครับ ล็อกให้แน่น แล้วก็ใช้ประแจหมุนนะครับ หมุนแบบนี้ แล้วก็หัวมันก็จะหลุดลงมานะครับ วิธีนี้ผมว่ามันเจ๋งดีนะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ว่าชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ